สองร้อย พลังพิเศษเรียนรู้วูบสายฟ้าระดับเริ่มต้นแล้ว ชาร์จสองร้อย พลังพิเศษเรียนรู้คุกสายฟ้าระดับเริ่มต้นแล้ว ชื่อซูจิงหมิงระดับขั้นแรก ร่าง พลังพิเศษสายฟ้าสวรรค์ม่วงระดับ S ร่างกาย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด จิตวิญญาณ สองร้อยแปดสิบเก้า ทักษะเทคนิคปืนขั้นสูง หอกสายฟ้าขั้นต้น ฟลัดสายฟ้าขั้นต้น ปืนสายฟ้า พายุฟ้าฟาดขั้นสูง คุกสายฟ้าขั้นต้น ร่างไร้วิญญาณสายฟ้าขั้นแรก การปรับปรุงร่างกาย ร่างกายอมตะสายฟ้าขั้นแรก คะแนนพลังพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เอาละ เทคนิคการต่อสู้มีมากมาย ฉันสงสัยว่าผู้โชคดีคนไหนนะ จะเป็นคนแรกที่ได้ริมรสพลังของเทคนิคการต่อสู้ชุดนี้ของฉัน
อยากจะพาก
ณที่ห้องพัก ลู่จิงหมิง พี่หมิง เอวาเพิ่งมาแจ้งอะครับ พรุ่งนี้มีประชุมน้องใหม่เก้าโมงเช้าที่สนามฝึกหนึ่งครับ นอกจากนี้พวกเขายังสร้างกลุ่มแชทสำหรับนักศึกษาใหม่ด้วยนะ พี่ควรเข้าร่วมนะ โอเค ว่าแต่พี่หมิง เลือกเทคนิคการต่อสู้ระดับไหนงั้นเหรอครับ เทคนิคการต่อสู้ระดับ A สี่อย่างนะ เทคนิคการต่อสู้ระดับ A แล้วมีตั้งสี่อย่างเหรอ กว่าจะเรียนรู้ได้ทั้งหมดก็ต้องรอถึงปีสองหรือปีสามนะ แต่สสมกับเป็นพี่หมิงจริงๆ นี่แค่ปีหนึ่งก็ได้ระดับ A สี่อย่างเลยเหรอ นี่พี่หมิง หากต้องการเรียกดูเทคนิคการต่อสู้ระดับ A นั่นน่ะ หมายความว่าพี่หมิงต้องมีสิทธิ์ระดับ A ใช่ไหม พี่หมิง ไม่ใช่ระดับ A แต่เป็นระดับ S หา S เหรอ โรงเรียนเรามีสิทธิ์สูงกว่า A rank จริงๆเหรอเนี่ย ทำไมทำไมพี่มีสิทธิ์ระดับ S ล่ะ เป็นไปได้ไหมว่าพี่ไม่ใช่ระดับ E ที่เป็นข่าวลือทางออนไลน์นะ แต่ว่าพี่เป็นระดับ S งั้นเหรอ <laughs> ก็ลองเดาดูสิ นายก็เป็นคนที่ฉลาดไม่ใช่เหรอ ว้าว ถึงฉันจะพอเดาได้ว่าระดับพี่เป็นระดับสิบหรือพลังอะไรแบบนั้น แต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นระดับ S จริงๆอะพวกตัวท็อปจากจังหวัดอื่นๆยังได้แค่ระดับ A เองนะ เอาเถอะ ตอนนี้ก็คือคิดถูกแล้วล่ะที่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ชาย ณที่ห้องฝึกอบรมชั้นสอง ตอนนี้ฉันมีเทคนิคการต่อสู้แล้ว ฉันยังคงต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมด้วย ปืน Obsidian Rank F ของฉันโดนรื้อไปแล้ว แต่ถึงยังไม่โดนรื้อ ตอนนี้มันก็คงรับความรุนแรงระดับนี้ไม่ไหวอยู่ดี อีวา เปิดร้านค้ามหาลัย และค้นหาอาวุธปืน
เข้าใจแล้ว
F แรง E แรง D แรงปืนเยอะแยะมากมาย ฉันยังปรับแต่งความยาวและน้ำหนักได้ด้วย ยังไงก็ตามยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งหนักและแพงขึ้นเท่านั้น ฉันจะเลือกรุ่น E แรงสองร้อยสิบ กรัม แล้วก็ชุดต่อสู้ระดับ E รองเท้าต่อสู้นะ
การซื้อปืนยาวระดับ E ชุดต่อสู้และรองเท้าต่อสู้ในราคาทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด เครดิต คงเหลือเครดิต สามร้อยแปดสิบสอง แต้ม การซื้อสำเร็จ อาวุธและชุดต่อสู้จะถูกจัดส่งในวันพรุ่งนี้ กรุณาตรวจสอบการจัดส่งอีกครั้ง
เครดิตเนี่ยไม่คงทนจริงๆ หดหายไปเกือบหนึ่งในพริบตาเลยนะเนี่ย เอาละพวก จนกว่าฉันจะได้อาวุธใหม่ ฉันจะต้องพึ่งพานายนะ คืนนี้มาฝึกฝนเทคนิคการต่อสู้ระดับ A ใหม่ทั้งสี่กันดีกว่า วันถัดไป การประชุมนักศึกษาใหม่
ไหวดูสิซูจิงหลางนั่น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 เขาคือคือเขาเหรอคนที่ทำลายสถิติโรงเรียนเมื่อวานนี้ใช่ไหมอะเขาเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของมณฑลเจียงหนานด้วยนะ ความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งจริงๆฉันคิดว่าเขาคงเป็นผู้ชายที่กล้ามโตแน่ๆเลยแต่กลับกลายเป็นว่าเขาหล่อเกินคาดเลยอะ
สูจิงหมิง ฉันเหลยสู ขอท้าทายหน่อย ฮะ เอ้ย ดูนั่นสิ นั่นคือเหลยโจ ผู้สอบได้คะแนนสอบวิชาศิลปะการต่อสู้อันดับสองจากมณฑลเจียงหนานด้วยคะแนนสูงกว่า เก้าพันสามร้อย คะแนน ฉันได้ยินมาว่าเขาเกิดมาพร้อมกับช้อนเงินพ่อแม่ เขาเป็นผู้มีพลังพิเศษระดับสี่ แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครจดจำเขาได้เลย ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะไม่ยอมรับ ขอโทษนะ ฉันไม่สนใจพวกนายแล้ว เฮ้ย อย่ารีบปฏิเสธฉันเสีย ฉันจำได้ว่าครอบครัวป้าของนายทำธุรกิจขายดอกไม้หายากและต้นไม้แปลกๆใช่ไหมล่ะ นี่บังเอิญจังเลยนะ ครอบครัวของฉันน่ะคือผู้ซื้อรายใหญ่ที่สุดของป้าของนาย และยัง และเธอยังเป็นหนี้เงินกู้จำนวนมากกับพวกเราด้วยนะ ถ้าไม่ชำระเงินตรงตามเวลา ครอบครัวป้าของนายอาจจะประสบปัญหาได้นะ นี่นายรู้หรือเปล่า นี่นายกำลังคุกคามฉันอยู่งั้นเหรอ อึ๊ก บ้าเอ้ยออร่าแบบนี้มัน ทำไมกัน หมอนี่มีออร่าดุร้ายราวกับสัตว์ป่าพุ่งออกมาจากตัวเขา ฉ- ฉัน ฉันไม่ได้คุกคามนายสักหน่อย แค่มาบอกให้นายรู้เท่านั้นเอง บอกเวลาและสถานที่มา เจ็ดวันหลังจากนี้ เวลาเที่ยง บนแพลตฟอร์มชั้นสาม ได้ ฉันจะไป ฉันหวังว่านายคงไม่เสียใจนะ โว้ยที่หนึ่งปะทะที่สองความตื่นเต้นจะเกิดขึ้นไปในอีกเจ็ดวัน เราต้องไปที่นั่นต้องหาที่ดีๆแล้วล่ะเฮ้ยแต่ว่าอย่าลืมเอาป๊อปคอร์นมาด้วยนะงานนี้นี่เดือดแน่นอน อืมพอได้แล้วไอ้พวกเด็กเหี้ย เริ่มการประชุมได้แล้ว ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยมหาเวทมนต์ การประชุมนักศึกษาใหม่ครั้งนี้ไม่ใช่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการเราได้รวบรวมทุกคนเพื่อตอบคำถามเกี่ยวกับระบบเครดิตและที่ปรึกษายังไงก็ตามสิ่งแรกที่ฉันอยากจะเน้นแนะนำก็คือการจัดอันดับพลังการต่อสู้ในมหาวิทยาลัย นายจะใช้แคปซูลจำลองลงไปสู้ในโลกเสมือนจริงแล้วอันดับของพวกนายจะถูกตัดสินจากจำนวนรอบที่ผ่านได้นั่นแหละ ทุกคนต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะไต่อันดับขึ้นไปรางวัลนั้นก็มีมากมายเหมือนกัน
ต่อไปก็ขอเชิญอันสมในเกาสมกระตองตอง <laughs> เมื่อกี้ได้ยินไหมอาจารย์พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
นั่นนะเซ่ ในที่สุดก็จบสักทีสิ่งเดียวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประชุมยาวหนึ่งชั่วโมงครั้งนี้ก็คือแคปซูลเสมือนจริงฉันน่าจะลองดูสักครั้ง แต่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าฉันยังคงต้องไปหาพี่ใหญ่หลิวหมิง และอาจารย์ของฉันเพื่อรับการฝึกฝนประจำวัน เอาละท่านี้นะ ครับศิษย์พี่ จับอาวุธให้แน่น เข้าใจแล้วครับอาจารย์ ขัดเกลาสมาธิให้จิตใจสงบ เจ็ดวันต่อมา น้องชาย นายได้เลื่อนขั้นเป็นระดับกลางขั้นหนึ่งแล้วเหรอ เออ ผมแค่โชคดีเท่านั้นแหละครับ ฉันตั้งใจรออยู่หลายวันเลยนะถึงได้ใช้พลังแค่สามร้อยแปดสิบหกแต้มก็เลื่อนจากระดับหนึ่งขั้นล่างไปขั้นกลางได้แล้ว ถ้าฉันไม่รอแล้วล่ะก็ฉันคงทำให้พี่หลิวตกใจจนสติแตกไปแล้ว ว่าแต่ ฉันจำได้ว่าวันนี้นายมีแมตช์ท้าดวลกับน้องใหม่อีกคนตอนเที่ยงนี้ใช่ไหม ใช่แล้วครับ เอาละฉันจะหยุดพูดเพื่อฝ่ายตรงข้ามของนายสักสามนาทีเดี๋ยวฉันจะไปกับนายนะ ฉันอยากจะเห็นว่านายเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหนแล้ว เข้าใจแล้วครับศิษย์พี่
เอาละมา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  ได้น้ำได้เป๊ปซี่หรือยังอ่ะป๊อปคอร์นได้หรือยังอ่ะนี่ได้ตรงนั้นอ่ะที่ดีเลย
เนี่ย การแข่งขันเฟรสแวร์จะจัดขึ้นในอีกหนึ่งเดือนน่ะ แต่ว่านี่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะจะได้เห็นความแข็งแกร่งของนักทำคะแนนสูงสุดของจังหวัดน่ะ เฮ้ยฉันน่ะตรวจสอบข้อมูลแล้วตำแหน่งผู้ทำคะแนนสูงสุดของสู้จิงหมิงได้มาจากการไปสอบแบบทางไกลฉันพนันได้เลยว่าเหลยชูจะชนะแน่นอน นี่ นี่นายไม่รู้เหรอว่าปูซูจิงหมิงเนี่ยเพิ่งทำลายสถิติพลังหมัดของโรงเรียนเราไปแล้วนะ เฮ้ย เหลือสถิติพลังหมัดมันคืออะไรอ่ะ ก็เวลาที่เรามีพลังพิเศษสู้กัน สุดท้ายเราก็ต้องพึ่งพลังพิเศษของเราไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนั่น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 ซูจิงหมิงมาแล้ว <laughs> หน้าตาน้องชายก็หล่อแล้ว ถ้าอีกหน่อยมีฝีมือขึ้นมาหน่อยนะ ไม่รู้จะทำให้พี่สาวน้องสาวในสำนักหลงกันไปกี่คน ความแข็งแกร่งของซูจิงหมิงเพิ่มขึ้นเหรอ แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันได้เตรียมการไว้แล้ว โย ไม่ได้เจอกันนาน ซูจิงหมิง แค่การตัดสินผู้ชนะก็น่าเบื่อเกินไปแล้ว ฉันจะเพิ่มเงินเดิมพัน ว่าไง เครดิตของนายหมดแล้วหรือยัง กล้าหรือเปล่า ได้สิ งั้นเอาเลย โอ้ เครดิตนายนี่เยอะจริงๆนะ ฉันจะจ่ายเครดิตที่ไม่พอด้วยสกุลเงินดาเซียนะ เพื่อป้องกันการบิดและหนี พวกเราทั้งสองคนจะโอนเครดิตของเราไปให้อาจารย์โจนะ อาจารย์โจจะเป็นผู้ตัดสินอยู่ข้างสนาม โจหยุนระดับหกกลาง สายพลังรักษา เป็นผู้มีพลังพิเศษ การต่อสู้ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่มีพลังพิเศษนั้นอันตรายอย่างยิ่ง ดูเหมือนว่าทางโรงเรียนไม่อยากให้นักเรียนต้องเสียชีวิตทันทีสินะ
เอาเลยเอาเลยต่อยกันเลยรอเชียร์อยู่เอ้ยต่อยเลยต่อยเลย
ฉันได้รับเครดิตการโอนของทั้งสองฝ่ายแล้ว เตรียมเริ่มต้นได้เลย หากฝ่ายหนึ่งยอมรับความพ่ายแพ้ หรือหมดสติ อีกฝ่ายหนึ่งต้องไม่โจมตีต่อไป ไม่เช่นนั้นจะมีการลงโทษอย่างรุนแรง เข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจแล้วครับอาจารย์ <laughs> เย้ย เข้าใจแล้วครับอาจารย์ เฮ้ย ซูจิงหมิง วันนี้ฉันจะเอาเกียรติยศทั้งหมดของฉันกลับคืนมา Destroy Industry Fire สมกับเป็นพลังพิเศษธาตุไฟระดับ เอ น่ากลัวสุดๆไปเลย ถึงแม้จะอยู่ไกลขนาดนี้ยังรู้สึกเลยได้ว่า ร้อนน่ะ เฮ้ย Flame Slash ย่า มันจบแล้วซูจิงหมิง เฮ้ย บ้านะ อะไรนะเขาเขาไม่ได้ใช้เทคนิคต่อสู้ด้วยซ้ำแต่กลับบล็อกการโจมตีได้ สสุดยอดเกินไปแล้ว นี่แก แกนะแกทำได้ยังไงวะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแกนะ มันกาก ยี่
โดนแล้วกูโดนแล้วโดนแล้วดิโดนแล้ว โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครติดตามเรื่องนี้ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองที่สำคัญใครที่ อยากอ่านก่อนใครเหมือนเดิมนะครับก็ใต้ description เลยนั่นเองในช่องทางการอ่านนั่นเองนะครับใครที่อยากสนับสนุนควรทำก็ใต้ description เลยนะครับผมเป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับผมถ้าสนุกมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนี่ยเป็นกำลังใจผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเองเนี่ยชอบมากๆอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเป็นไงบ้าง สำหรับตอนที่ สิบห้านะครับเหมือนว่าจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อชิงศักดิ์ศรีเกียรติยศ <laughs> แต่ดูเหมือนมันจะโดนยำแล้วนะแต่ไม่รู้ว่า คุณเธอนั้นมี มีลูกไม้อะไรอีกหรือเปล่าต้องมารอรับชมในตอนต่อไปนั่นเองนะครับเอาละนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยเจอกันในคลิปหน้านะผมจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ